ช่วงเมาส์เมาส์เมาส์
เมื่อกี้เป็นเรื่องราวที่น้องเอ๋พูดถึงคุณอ้ำพัชราภา
อะไรต่อ ใช่แล้ว
อยู่ในมือมา
ค่ะ
โอ
เอ้ง
โอ้อยากฟัง
ฮะ
ต่อเนื่องกันเลยนะคะสำหรับคนบันเทิงที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างสาวน้อยซุปเปอร์สตาร์ของเราคนนี้อ้ำพัชราภานะคะ
ครับ
ขอเป็นส่วนหนึ่งค่ะในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งสาวอ้ำนี่นะคะไม่ได้ไปคนเดียว ควงคู่ไปกับผู้จัดการส่วนตัวคุณเอสุภชัย แล้วก็เพื่อนสนิทนำของจำเป็นนะคะ
ครับ
ซึ่งนำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยเนี่ยไม่ได้ว่าอยากจะเอาอะไรก็เอาไปนะ เธอทำการบ้านนะคะ
ค่ะ
ผู้ประสบภัยที่พักกันอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวสนาม
แล้วจะมา
ราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยนะคะ เธอขนมาเป็นคันรถค่ะ อย่างที่บอกนะคะทำการบ้านมาเป็นอย่างดีโทรมาถามที่ศูนย์ว่าเขาต้องการอะไรบ้าง
อ๋อ
ขาดเหลืออะไรเป็นพิเศษ
ครับ
อ้ำจัดเตรียมมาจัดเต็มครบถ้วนด้วย แล้วก็เป็นผู้ที่ลงมือนะคะดำเนินการเองทุกขั้นตอนตั้งแต่รวบรวมของขนของนำของมามอบให้กับผู้กับมือผู้ประสบภัยด้วยตัวเอง พร้อมทั้งตัวเธอเนี่ยนะคะ ให้กำลังใจดีๆ ให้กับทุกคนมีกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อไป
ครับ
โอ้วันนั้นใครได้เห็นสาวอ้ำนี่ต้องบอกว่าต้องแปลกใจเลยนะ เพราะอ้ำนี่ขอสลัดคราบสาวเซ็กซี่ชั่วคราว เข้าไปพูดคุยให้กำลังใจมอบของให้กับผู้อพยพเนี่ยอย่างสนิทสนมน่ารักมากๆเลย
เด็กก็มีด้วย
ใช่
อืม
งานนี้เนี่ยนะเดี๋ยวมาดูซิว่านางเอกจะใจแข็งไหมเนี่ย
อ๋อ
เขาบอกว่าสาวอ้ำนี่ก็มีมีมีแบบ
หลั่งน้ำตาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
หลั่งน้ำตามันต้องเจออะ
เคยเห็นสภาพแบบนี้ใครทนไหวก็เก่งแล้วอ่ะ
ใช่เขาบอกว่าน้ำตาคลอนะคะ เห็นใจผู้ประสบภัยนะคะ ที่ตัวเองได้มีโอกาสเข้าไปคุยด้วย ไม่แล้วไม่หิ้วเฮอร์เมสวันนี้นะ
โอเค
วันนี้ไม่หิ้ว
หิ้วถุงก๊อบแก๊ปนะคะน้องเอ
<laughs>
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของน้องอ้ำพูดถึงการมาช่วยเหลือครั้งนี้นะคะ
ครับ
แล้วอ้ำเองก็มีน้ำหนักกำลังใจดีๆเนี่ยนะคะ ให้แก่ทุกๆคนด้วย โอ้น่ารักมากเล้ยอ่ะมีทั้งเด็กแล้วก็คนแก่อ่ะ
โอ ดูเนี่ยสำคัญนะมีนมเนาะ
โอ้ครบเลยนะ ไม่ใช่แบบว่าของยังชีพพื้นฐานนะ เชิญเลยนะคะ
อืม
อ้ำขา
ได้หรือช่วยได้คือเราตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ช่วยตลอดแต่มีเป็นนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ลงมาด้วยตัวเอง คือมาทำแบบว่ามามาเยี่ยมทุกๆคนด้วยตัวเอง คือเข้าใจต้องบอกเลยว่า ต้องเสียใจด้วยนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เข้าใจเห็นใจทุกอย่าง ให้กำลังใจคือไม่รู้จะพูดไง นอกจากคำว่าให้กำลังใจแล้วขอให้อดทนนะคะ และสู้ๆไปนะคะ แล้วก็ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ใช่ค่ะก็ให้พี่ๆโทรเช็คก่อนนะคะว่าอะไรขาดบ้าง ส่วนมากจะเป็นนมผง ซึ่งคนไม่ค่อยได้เอามาให้ แล้วก็เก้าอี้รถเข็นสำหรับผู้ป่วยหรือว่าคนสูงอายุนะคะ ไม้เท้า แพมเพิร์สอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ กระติกน้ำร้อนอะไรที่ขาดเนี่ยเราก็เตรียมมาผ้าอ้อมสำหรับเด็กอะไรเงี้ยมีทุกอย่างของเด็กอะค่ะ ขวดนมอะไรเงี้ย คือจริงๆต้องบอกว่านมผงเนี่ยยากมาก หายากมากค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกันหาข้อมูลตาม เว็บไซต์ตามเน็ตอะไรอย่างเงี้ยตามเว็บไซต์ต่างๆว่าที่ไหนมีขายบ้างซึ่งมันจะหมดค่อนข้างหมดแล้วแล้วก็เอามาทั้งหมดเท่าที่เราทำได้อะค่ะมันต้องการเรื่อยๆคือของเข้ามาก็มีการใช้ไปมันก็ต้องหมดไปนะคะคือใครอยากจะให้อะไรอยากจะช่วยเหลืออะไรเอาว่าช่วยมาเถอะค่ะน้ำดื่มตอนนี้ก็สำคัญและเป็นอะไรที่หายากด้วยมันเป็นอะไรที่พูดยากเนาะว่าแบบ แต่ละครอบครัวก็จะต้องมีเด็กทุกคนก็อพยพตัวเอง เด็กไปยังมีสัตว์เลี้ยงอีกคือถ้าเราเห็นภาพตามที่ส่งต่อต่อกันมาก็จะเห็นคนอุ้มสัตว์เลี้ยงมาด้วยเราก็รู้สึกเออเราก็ดีใจนะ มองภาพเราก็ร้องไห้ตามนะคะแต่อันที่มันช่วยเหลือไม่ได้เราก็เราก็เข้าใจว่าทุกๆคนทุกครอบครัวเนี่ยเต็มที่แล้วในการที่จะช่วยเหลือลำเลียงคนออกจากพื้นที่ตรงนั้นมาอย่างเงี้ยนะคะอยากให้สู้นะคะแล้ววันนึงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคือ เห็นใจอะพูดจริงๆว่าเห็นใจจริงๆแล้วก็เชื่อได้ว่าทุกบ้านเนี่ยกำลังจะประสบปัญหาแบบนี้ มากน้อยแตกต่างกันออกไปยังไงทุกคนโดนหมดนะคะก็ขอให้เข้มแข็งค่ะอะไรป้องกันได้ป้องกันเลยคืออย่างที่บ้านอ้ำต้องบอกไว้เลยว่า กำลังจะมาแล้วนะคะถึงอาจจะมาช้าหน่อยแล้วก็ป้องกันโดยการกระสอบทรายของเราแล้วก็ที่ปั่นไฟเตรียมพร้อมอาหารเสบียงอะไรคือมันไม่เสียหายอ่ะมันเตรียมไว้ได้ค่ะเตรียมอะไรได้เตรียมเลยค่ะเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันอะไรจะเกิดขึ้น
คุณอ้ำก็นะฮะบอกเทคนิคนิดนึงให้เตรียมของทุกสิ่งทุกอย่างก่อน
อืม ค่ะ
ถ้าน้ำมาจะได้หนีกันทันนะครับ
ใช่
จริงแต่ว่าที่จริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ยนะคะก่อนที่อ้ำจะมาบริจาคของที่นี่เนี่ยเธอเองก็ได้ฝากทั้งทรัพย์และเงินทองต่างๆนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะหรือว่ารวบรวมเงินเพื่อนๆต่างๆเนี่ยมาช่วยกันบริจาคด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็นอกจากนี้นะคะเธอเนี่ยถือว่าเป็นนางเอกที่น้ำใจงามนะ
อืมใช่
ครับ
เธอก็ฝากกำลังใจต่างๆเนี่ยมาโดยตลอดเลยแต่ครั้งนี้ถือว่าลงพื้นที่เองคือทำมาตลอดแต่ว่า
ใช่ อืม
ครับ
งั้นเธออย่างที่บอกว่าหลายๆ
ค่ะ
ปิดทองหลังพระ
คน ไม่ได้
บางที
อะไรอย่างนี้
ลงไปพื้นที่
ทำก็ไม่ได้ไม่ได้บอกใคร
ไม่ได้ออกสื่อ
ก็ส่งเงินกันก็
เออ
อื
เยอะนะโอ้ซึ่ง
ม
เออ
ไม่ไม่ผิดเลยอะแต่ละคนมีแบบว่าเขาเรียกภารกิจในชีวิตต่างกันนะเนาะและถึงตอนนี้นะคะอ้ำจะยังไม่ได้เป็นผู้ประสบภัยแต่เธอบอกว่ารู้ซึ้งจริงๆถึงความทุกข์ใจที่คนใกล้ชิดต้องติดอยู่ในเหตุการณ์น้ำท่วมสูงมากแล้วเนี่ยนะคะซึ่งจะเป็นยังไงให้อ้ำเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
ฮะ ครับ
คุณพ่อของเพื่อนสนิทตั้งแต่อนุบาลติดอยู่ในบ้าน โหเราไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้นเริ่มสี่ทุ่มเราก็รู้ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ได้ได้เพื่อนสนิทเลยมีทั้งคุณบอยคุณกึ้งเนี่ย ช่วยเอาเรือเอารถช่วยกันนะคะไปช่วยคุณพ่อเพื่อนกับพี่ชายเพื่อนแฟนเพื่อนเนี่ยออกจากบ้านมาได้ทั้งสามคนถือว่า โหเราซาบเราซาบซึ้งจริงๆอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงก็อยากขอบคุณตรงนี้เลยขอบคุณบอยขอบคุณกึ้งนะคะที่ เป็นเรือบอยรถกึ้งทุกคนช่วยกันลากรู้ไหมเขาเสร็จตอน มามาส่งพ่อเพื่อนอ้ำที่บ้านอ้ำเนี่ยตีห้า ช่วยตั้งแต่ตอนประมาณห้าทุ่มกว่าเนี่ยถึงตีห้ากว่าจะช่วยได้ซึ่งกลางคืนมันเป็นอันตรายด้วยในการที่จะเอาเรือออกไปตอนกลางคืนเนี่ยเขาทำกันเองเนี่ยก็อืมต้องซาบซึ้งและขอบคุณจริงๆตรงนี้เลยนะคะ
เข้าใจความรู้สึกชีวิตดิฉันคล้ายอ้ำมากเลย
เห็นไหม ทำไมอะคะ
ไงจ๊ะ
ที่บ้านดิฉันก็มีคุณพ่อคุณแม่เพื่อนสนิทเนี่ยมาอยู่เกือบอาทิตย์แล้วไปไปไปเอานำตัวออกมาเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อใช่ที่มาบอกว่า
ยังอยู่ยังอยู่เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวแต่ถ้าน้ำมาปุ๊บก็จะพากัน
อยู่ที่บ้านมาใช่ไหมคะ เห็นไหม
ก็พร้อม
ย้ายคุณพ่อคุณแม่เพื่อนไปเพราะว่าของเราเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เราย้ายไปก่อนเพราะว่าท่าน
ไม่สบายนะ
อายุเยอะมากไม่
อ่าฮะ
อืม
สบายนะแต่ว่า
อืม
อืม
น้องอ้ำเองเนี่ยนะคะก็เป็นตัวอย่างของนางเอกที่มีน้ำใจอย่างที่บอกนะ
ครับ
หลายๆคนนะคะที่อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยช่วยเหลือดูแลผู้ประสบภัยในมุมที่ตัวเองทำได้กัน
ของความช่วยเหลือผู้ประสบ